อ่าครับสวัสดีครับนักศึกษา ใน part นี้นะครับเราจะเรียนกันในหน่วยแรก ก็คือหน่วยของความรู้พื้นฐานทางไฟฟ้า การต่อโหลดทางไฟฟ้าและแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งหัวข้อย่อยของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด หัวข้อตามนี้นะครับ อ่าใน part นี้ในในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนด้วยกันอยู่ที่หัวข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะฮะ อ่าเรื่องของโครงสร้างของอะตอมนะ อ่า อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะในโลกเนี่ยที่ที่เราสามารถมองเห็นกันได้เนี่ยทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆ เครื่องใช้นะล้วนเป็นสสารทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งสสารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักและต้องการต้องการที่อาศัยนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะสามารถแบ่งหรือจำแนกสถานะของตัวสสารเนี่ยได้ อยู่ที่สามสถานะก็คือของแข็งของเขของเหลวแล้วก็ก๊าซนะครับ ครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของธาตุหรือ element นะครับ ธาตุนี่ก็เกิดจากการที่สสารหลายๆตัวเนี่ยมารวมกันนะฮะจนเกิดเป็นธาตุชนิดต่างๆนะฮะเช่นทองแดง เหล็ก เงิน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์นะหลายๆอย่างนะฮะ ครับในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของอะตอม อะตอมเนี่ยคืออนุภาคที่เล็กที่สุดที่อยู่ในอยู่ในธาตุนะครับไม่สามารถอยู่ อยู่ตามลำพังได้ จะต้องอยู่รวมกัน ซึ่งเมื่ออะตอมหลายๆอะตอมอยู่รวมกันเนี่ยเราจะเรียก เรียกการรวมตัวกันของอะตอมเนี่ยว่าโมเลกุล นะครับ ซึ่งภายในอะตอมเนี่ยจะจะประกอบไปด้วยแกนกลาง แกนกลางก็คือแกนกลางเนี่ยจะมีนิวเคลียสนะฮะ ที่ให้สภาวะเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีโปรตอน โปรตอนที่มีศักย์ไฟฟ้าเป็นบวกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า สีเหลืองเนี่ยที่เป็นวงโคจรที่เป็นตัว E เนี่ยก็คือ อิเล็กตรอนนะครับ อาจจะมีหลายวงก็ได้ หรืออาจจะมีวงเดียวก็ได้ แต่ว่า อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ย เราจะเรียกมันว่า valence electron นะครับ ซึ่งซึ่งตัวอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเนี่ยเป็น เป็นลบนะครับ อ่าในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการแบ่งสารทางไฟฟ้านะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะก็คือตัวนำฉนวน แล้วก็สารกึ่งตัวนำนะเริ่มกันที่ตัวนำนะครับ อ่าตัวนำเนี่ยจะเป็นสาร สารที่มีอิเล็กตรอนเนี่ยวงนอกตัววงนอกสุดเนี่ยหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัวนะฮะซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยเมื่อเราให้พลังงาน หรือ ให้ความร้อนนะฮะกับ กับตัวสารตัวนี้ มีโอกาสสูงครับที่จะทำให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยหลุดออกจากวงโคจร นะฮะ ซึ่งซึ่งจะส่งผลให้นะธาตุตัวนี้ สามารถทำหน้าที่เป็นตัวนำได้ดีนะเช่นพวกทองแดง เหล็กนะฮะอลูมิเนียม อะไรอย่างนี้นะครับ ครับในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของฉนวนฉนวนก็เป็นสารนะฮะที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด นะฮะ ซึ่ง การที่อิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยมีจำนวนเยอะเยอะเยอะขึ้นนะฮะ ก็ จะทำให้ความอิสระในการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยน้อยลงนะฮะ จึงส่งผลให้ธาตุที่เป็นฉนวนเนี่ยไม่ไม่เกิดการนำกระแสนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะจะเป็นตัวของสารกึ่งตัวนำนะฮะ เป็น สารที่มีอิเล็กตรอนวงนอกสุดอยู่ที่สี่ตัวฮะเมื่อได้รับอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมี มีโอกาสนะที่จะเปลี่ยนสภาพเป็นสภาวะตัวนำนะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสารกึ่งตัวนำเนี่ยเราจะนิยมเอามาใช้ ใช้ทำเป็นอุปกรณ์นะที่เป็นสารกึ่งตัวนำเช่นพวกไดโอดพวก ทรานซิสเตอร์นะก็คือ อย่างสารซิลิคอนกับเจอร์มาเนียมนะฮะ อ่าสักครู่นะครับ อ่าและในส่วนของหัวข้อถัดไปจะเป็นส่วนหัวข้อของ ประจุไฟฟ้านะฮะก็คือ Charge of Electricity นะฮะประจุไฟฟ้าเนี่ยหมายถึงปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ ไหล ไปตัวนำไฟฟ้านะฮะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากการขัดสีกันระหว่างวัตถุสองชนิดนะฮะอ่าผมสมมุติว่าผมมีวัตถุ A และวัตถุ B นะฮะ วัตถุ A นี่มี ประจุบวก และประจุลบเนี่ยอยู่เท่ากัน นะฮะวัตถุวัตถุ B ก็เช่นกันฮะอยู่เท่ากัน แต่ว่าเมื่อเอาวัตถุ A เนี่ยมาถู เสียดสีกับวัตถุ B นะฮะ อ่า วัตถุ A เนี่ยก็จะคาย คายอิเล็กตรอนหรือถ่ายเทอิเล็กตรอนให้ให้ประจุ B นะฮะ อ่าเดี๋ยววาดให้ดู อ่าวัตถุ A มีบวกลบบวกลบ B ก็มีบวกลบ บวกลบนะครับ อ่าเมื่อเกิดการเสียดสีกัน ถูกันไปถูกันมาถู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 นะ อ่าวัตถุ A เนี่ย วัตถุ A เนี่ยก็จะสูญเสียอิเล็กตรอน ให้วัตถุ B นะฮะ อ้าวเมาส์จานค้างไปละ อ่าสูญเสียนะครับก็จะได้บวก ลบ ลบลบลบอ่ะเราก็จะเห็นความ เห็นความแตกต่างนะฮะ ก็คือจากรูปแรกเนี่ย จากรูปนี้นะครับ เราเอามาถูเสียดสีกันก่อนนะฮะจนกระทั่งเนี่ยวัตถุ A เนี่ย ถ่ายเทประจุลบ ไปให้วัตถุ B นะเราจะเรียกวัตถุ A เนี่ยว่าเป็นประจุบวกนะครับแล้วเราจะเรียกวัตถุ B เนี่ยว่าเป็น ประจุลบนะครับเนื่องจาก เนื่องจาก B เนี่ยมีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนหรือก็คือประจุลบมากกว่าประจุบวก ส่วนของ A เนี่ยก็คือมีประจุบวกเนี่ยมากกว่าประจุลบนะฮะ โอเคอาจารย์ขอลบตรงนี้นะ อ่าครับส่วนในรูปนี้ครับก็จะเป็น แผนภูมิของ อ่าเขาเรียกว่า อ่ารูปแสดงลักษณะของทิศทางสนามไฟฟ้านะครับของประจุทั้งสองตัว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าประจุบวกเนี่ยจะมีทิศของสนามไฟฟ้าที่พุ่งออกจากตัวเองนะฮะ และประจุลบเนี่ยก็จะมีทิศทิศของสนามไฟฟ้าที่พุ่งเข้าหาตัวเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดประจุบวกมาเจอกับประจุลบ ประจุบวกก็จะวิ่งเข้าหาประจุลบนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันก็คือถ้าประจุลบมาเจอกับประจุลบหรือประจุบวกมาเจอกับประจุบวก มันก็จะเกิดการผลักกันนะฮะ โอเค แล้วก็ เรื่องของประจุเนี่ยประจุก็จะมีหน่วยนะครับทุกคนก็คือประจุไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว Q นะครับนี่ตัว Q ซึ่งตัว Q เนี่ยจะมีหน่วยเป็น แอมแปร์ second นะฮะ หรือตัวย่อในหน่วยวัดก็คือ เอ เอส หรืออีกหน่วยหนึ่งที่เราสามารถใช้เรียกหน่วยของประจุ Q ก็คือหน่วย C ฮะหน่วยคูลอมครับซึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ว่านี่หนึ่งแอมแปร์วินาทีจะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูลอมนะฮะส่วนหนึ่งคูลอมจะเท่ากับอ่าอิเล็กตรอนจำนวน หกจุดสองสี่ คูณ สิบกำลัง สิบแปด ตัวนะฮะโอเคอ่าในส่วนของการเกิดประจุไฟฟ้าอย่างที่อาจารย์ได้ได้กล่าวไปข้างต้นนะฮะที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นก็คือจะเป็นการเสียดสี ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่การเสียดสีนะครับที่ทำให้เกิด เกิดประจุไฟฟ้าได้ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก อย่างก็คือการเสียดการขัดสีเสียดสีเนี่ยแหละครับ แล้วก็ความร้อนอ่าแรงกดดัน แสงสว่าง แม่เหล็ก ปฏิกิริยาเคมีอ่าในเรื่องพวกนี้อาจารย์จะไม่ขอลงรายละเอียดลึกนะครับ เนื่องจากอ่าเราไม่เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ในส่วนนี้นะในในวิชานี้นะครับอ่ะในส่วนต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของแรงดันไฟฟ้านะฮะ electrical voltage นะฮะแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเกิดจากการแยกประจุนะฮะบวกและประจุลบออกจากกันนะฮะเพื่อทำให้ประจุทั้งสองเป็นกลาง ซึ่งมีผลทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้านะแรงดันหนึ่งโวลต์คือแรงดันที่ทำให้กระแสแอมแปร์ไหลผ่าน เข้าไปในความต้านทานหนึ่งโอห์มซึ่งเราสามารถแรงแบ่งเนี่ยแบ่งชนิดแรงดันเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองอย่างนะอย่างที่เราเคยได้ยินกันก็คือแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง direct voltage แล้วก็แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ alternating voltage นะฮะซึ่งแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยจะเป็นแรงดันที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของแรงดันก็คือแรงดันเนี่ยจะคงที่เป็นเส้นตรงฮะนี่แบบนี้เป็นเส้นตรงยาวไปเรื่อยๆนะและในส่วนของแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบวกลบบวกลบขึ้นเป็นรูปสายเวฟนะครับอ่ะในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือแหล่งจ่ายทางไฟฟ้าเนี่ยหมายถึงแหล่งพลังงานที่สามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าออกมาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปได้ซึ่งในที่นี้เราก็พูดถึงแบตเตอรี่นะครับอ่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่อาศัยการเปลี่ยนแปลงทางด้านเคมีที่บรรจุอยู่ภายในนะฮะซึ่งเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยของแบตเตอรี่เนี่ยจะต่อแบบอนุกรมขนานหรือผสมขึ้นอยู่กับขนาดของแรงดันและก็กระแสที่ที่ผู้ใช้ต้องการนะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเราจะจำแนกได้ออกเป็นสองอย่างก็คือแบตเตอรี่ชนิดที่หนึ่งก็คือแบตเตอรี่แบบปฐมภูมิ primary cell นะฮะคือ แบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว เกิดการทำปฏิกิริยาภายใน อ่าซึ่งเราไม่สามารถนำแบตเตอรี่ชนิดนี้กลับมาใช้ใหม่ได้ ก็จำพวกเช่นถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาถ่านรีโมทอะไรอย่างเงี้ยนะที่เรา เคยเห็นที่เป็นจำพวกถ่าน สาม เอ ถ่าน สอง เอ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็จะเป็น แบตเตอรี่แบบทุติยภูมิหรือ secondary cell นะฮะแบตเตอรี่นี้จะสามารถนะนำกลับมาชาร์จไฟใหม่ได้นะฮะเช่นแบบแบตเตอรี่รถยนต์ที่เราสามารถชาร์จใหม่ได้นะครับ โอเคครับในส่วนของวันนี้เราก็จะมีกันเพียงเท่านี้ครับเราเอาไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรสามารถทักมาถามอาจารย์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ